สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับได้เดินทางมา ครับถึงวัดปู่ห้วยโมงครับเพื่อพา FC มาตามแนวทางกับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับ ฝากตอน FC กับทางช่องเฮา กับว่าแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดของปู่ห้วยโมงครับ สิเหลือจักคู่ หรือว่าสิมีเพิ่มเติมจังใดบ่นะครับFC เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ หาคลิปเด็ดๆฝากพี่ตอนน้องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ขอกราบเรียนเชิญ FT ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการ ปู่ห้วยโมงพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ยเขาเจ้าสิไปทางอื่น
กราบนมัสการปู
กราบนมัสการครับปู่
่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับพา FC ครับมาตามโค้งสุดท้ายท้ายสุด อีลีโอลอครับปู่ เป็นจังไดบุญหลังจากบุญเข้าสากแล้วฝันดีบ่ปู่
โอ้ยฝันเป็นนั้นอยู่ คือสิแม่นตัวนี่บ่เลขบนคือสิแม่นหกหลักหกนี่ล่ะ
จังไดจังวางสันปู่ฝันแบบใด
ฝันว่าหอพระถ่วมหัว
ฝันว่าอิหยังก็ปู่
หอทางยืน
หอทั้งยืน
หอศพ
หอทั้งยืน
หอทั้งยืน
ยืนหอ
อืม
ยืนหอไปสิ ยืนพอถ่วมหัวน่ะ หอเอาไป
โอ้ยืนเหาะ
มันหอทางยืน
อืม
สุเที่ยวมันหอทางเมฆ
อืม
ครับ
สุดนี้พัดฝันว่าหอทั้งยืนเนาะ
บ่แม่นเลขเฮาสิอยู่ทางบนบ่ปู่
อยู่บนก็เป็นหลักหกห้องแล้ว
หลักหกติปู่อยู่บน
อ๋อหก สิไปบนเนาะ
โอ้ ฝันว่าได้หอ
อืม
โอ้คันว่าซั่นก็ถือว่าฝันดีนะปู่ฝันว่าได้หอ แล้วชุดเน้นปู่เหลือจักคู่ครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดเฮา
ว่ามันเหลือหาตัวนึงบ่
เทิงบนเทิงล่างบ่ปู่
ห้า
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
รวมบนล่างเหลือห้าคู่บ่ปู่
เขียนอีหลีตัวนี้ เอาครับกันลอกครับตอนนี้
ตัวเน้นเฮา
แอดกำลังเขียนแนวทางตัวเลข
ตัวเน้นเฮาว่ามัน61ตัวรองเขา63
ครับ คันก่อนพูดกับปู่ไป
อืม อืม
คันคือมันมาสุดมันคือกันกับสุด94กับ83มันเกิด ถือว่าฝันคิวแล้วงวด
อืมถ้ามาคือกับสุดนานติปู่ก็ฝันคิวอยู่เนาะ ฝันว่าได้ยืนเหาะเหาะยืน
เอามา
เออเนาะ โอ้ว่า
ถือว่าฝันดีแล้วปูคำว่าได้เหาะทั้งยืนป่านนั้น ครับแนวทาง ถ้าตามหลักการเดียวมันสิขึ้นบนบ่ปู
นั่นละตัวเน้นตัวเน้นมันนั่นละ
อันนี้บ่ปู่
เออนั่นละตัวเน้นมันละ
เอาโชว์สุดเต็มก่อนก็ได้เพราะว่า
เบิ่ง <coughs> เบิ่งชุดเต็มไปก่อนก็ได้
เบิ่งชุดเต็มอีกนะครับ
เป็นหลักฐานอ้างอิง
นี่เด้อครับ ให้ FC เบิ่งชุดเต็ม อีกรอบนึงนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด
ตัวดำตัวดำ
ครับ ที่ตัวใหญ่ๆเด้อครับ FC ตัวน้อยนั่นปูเขียนทดเลขทดหนังสือเด้อครับ
ยกออกจักหน่อย
นี่ครับ เป็นชุดเต็มของปูหอยโม่งนะครับเมื่อนี้มาเอาชุด
ชุดตัดคัดเน้น
เน้นนะครับชุดเน้นนะครับ แต่ว่าเป็นหยังคือเอาชุดเต็มให้เบิ่งเพราะว่า ก็มีบางคอมเมนต์นะครับอยากได้ชุดเต็มของปูอยู่นะครับ ก็คือชุดเต็มของปูก็ย้ำอยู่ตลอดนะครับ คือบ่ได้กลับนะครับซื้อตรงๆตัวตรงๆเลยนะครับ สำหรับชุดเต็มแนวทางของปูหอยโม่งเฮานะครับ นี่ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์ FC เขามาอยู่ ครับ เพราะว่าคลิปแรกๆต้องหัวกับปล่อยไปแล้วเนาะปูเนาะชุดเต็มเนาะ
ตัวเต็มปล่อยตัวต่องวด
ครับเลยเอาให้ FC เบิ่งอีกนะครับ
กับเลขวิ่ง
ครับกับเลขวิ่งครับ วิ่ง6กับ0ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่เนาะปูแม่นบ่ครับ
ตัวเก่า
ปูก็ว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่เด้อครับ FC วิ่งบนล่าง6กับ0นะครับ
ขันบ่ไปออกต่างจังหวัดถือเข้าอีกรวดละเลขหมด
ถ้าว่าสัญจรแม่นบ่ปู
เออขันบ่สัญจร
เนาะแม่นอยู่ปูถ้าว่าสัญจร ล่มหลายสำนักละปูเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งแนวทางกับหวยสัญจร ครับมันก็คือว่าน่ะมันก็เกิดอุบัติเหตุแบบใดเฮาก็บ่รู้ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับสำหรับ FC ที่ต้องการชุดเต็มของ ปูหวยโม่งเฮานะครับเดี๋ยวจังหน่อยมาเบิ่งชุด เน้นโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันนะครับเพราะว่ายังมี FC ต้องการชุดเต็มของปูอยู่นะครับ ครับ นี่ครับมาแล้วครับ
ซูมเข้าไปให้ชัดๆ
เผื่อ FC บ่เห็นเนาะ เอาให้ชัดเจนไปเลย
ครับกำลังจัดมุมกล้องอยู่ด้วยครับเพราะว่าถ่ายทำกันหลายช่องนะครับ
โอ้โอ้
ครับชุดบนครับ3ตัวมี2คู่2หางเด้อครับมี961 963นะครับแล้วก็นี้บ่พ้นที่ปูเน้นนะครับชุด2ตัว61 63แค่นั้นครับ แล้วก็ชุดล่างครับ แนวทางครับ มี ครับ 02 07 03 สำหรับสายวิ่งยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเนาะปูเนาะ
ตัวเก่า
6 กับ 0 เด้อครับ FC FC ที่มีตัวเลขที่มักที่ชอบอยู่แล้วก็ บ่มักที่ปูจับคู่ให้ก็ลองเอาสายวิ่งของปูไปใส่แนวทางตัวเลขของ FC ได้6กับ 0 เด้อครับ บ่เปลี่ยนแปลงเนาะปูสายวิ่งเฮาก็ได้
ปูสามคู่ล่างอันบ่มีตัวมักบ่ปูตัวเด่นกว่าหมู่คักๆ
ล่าง เด่นกูมือคือ 02
เด่น02
โอ้ 02ติปู
ขีดล่าง
อืม อืม
ครับนี่ครับ ปูมักกะมูคือ 02 เด้อครับ
บนเด้ปู บนเด้
บนตัว61อ่ะ
61
61ชุด3ตัวก็คือ961มันบ่ปู อ้าวครับ3ตัว961นี้บ่พ้นก็คือ61เด้อครับชุด2ตัวบนนะครับ โอ้แนวทางงามอยู่ที่ปูงวดนี่ผมว่า มันสิเป็นคือความฝันปูว่าปูฝันดีนะ ฝันว่าได้หอทั้งยืน นะ
ก็61อะเนาะ เหาะเทิงยืน
เอาครับอ่านแนวทางให้ FC เบิ่งอีกรอบนึงเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ FC ที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับชุด3ตัวบนครับ961แล้วก็963ครับ2คู่กับ61 63ครับปูเน้นไปที่61เด้อครับสำหรับ2ตัวบน และการล่างจะมี3คู่แขนๆครับ02 07 03ครับปูก็เน้นไปที่02นะครับ แนวทางครับของปูหอยโม่งโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
มาอีกก็บ่ได้มาอีกตัวเก่าคือเก่า
มาอีกกับตัวเก่าคือเก่าที่ปูครับ
เอาเทียมาย้ำเน้นก็สิบ่ให้มาบ่ปู่
เน้นก็เน้นนั่นนั่นแหละ
นี่ตัวเก่านี่แหละที่ปู
มาตัวกันมากันยามมื้อเช้าเล
ฝันดีเด้ปู
อืม
ขตัวก็มาตัว
ครับผม
ขันก็คือจังงั้นงวด94กับ83ปูก็เน้นตัวเดียวโลดแล้วบอกพร้อมพุ่นแล้ว
ครับ
อืม
ว่าบนก็บนโลดแล้ว
ครับ
วันนี้เอาขึ้นมาให้ปูนะ
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องเฮา สาธุครับปูครับ
สาธุ
เจริญพรเจริญพร
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับของปูหอยโม่งครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ ถ้ามักถ้าชอบกะ จัดถ้าขัดกะผ่านนะครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับโชคๆมันๆเด้อครับในวันที่16 กันยายนที่จะถึงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ